โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง epitizer นะครับ
เอ้ย เอาเรื่องน่ะ <laughs> ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับรายการ epitizer นะครับ อยู่กับ3คนนะครับผมนะ ก็มีแอนดิวแล้วก็ Overbave เช่นเคยนะครับ3คนนี้นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาตะลุย jungle กันครับอ่ะลืมบอกชื่อ EP เลย EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วครับผมดำเนินแบบเร็วมากครับ โอเคฮะ jungle ครับ ไม่เกินเอื้อมแล้วฮะ ตรงนี้จะเห็นว่ามีกล่องตรงนี้นะครับ เป็นกล่องกับดักครับ ใช่ฮะ เราต้องเจออีแบบนี้อีกเยอะเลยนะครับผมนะ มีคนตายไปเพราะไอ้นี่ <laughs> กับดักนี่ฮะโอเวอร์เบลมันตายไปครับ
ใช่ผม
โอเคฮะ เดี๋ยวเราลงไปเลยฮะกดบัฟบุบนะ เราเห็นอะไรบ้างรอบข้างครับ เห็นอะไรบ้าง มีตรงนี้รู้สึกว่าจะมีคนเอาไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีคนมาสำรวจก่อนผมนะครับ ก่อนหน้านี้เนาะ โอเค เอ้ยกับดักปะนี่ กับดักหรือเปล่ากับดักหรือเปล่า
เปล่ากล่อง
ไม่ใช่กับดักครับ ไม่ใช่กับดัก เอา magic mirror ไปขายได้นะครับไอตัวนี้เอาไปขายได้ไปขายได้ เยี่ยมเลย
ลงมาดีกว่าโกเลยโก
อุ้ยมีรังผึ้งอย่าเพิ่งเข้าไปตีรังผึ้งนะ เดี๋ยวโดนบอสผึ้งนี่ กระซวกไส้เอา เฮ้ยมีถ้ำเฮ้ยมีกล่องใต้ล่างฮะตรงนี้ไม่ใช่กล่องกับดักครับไอ้ตรงนี้โอเคครับเป็นยานิดหน่อยแล้วก็เป็น climbing cloud นะครับอ๋อแล้วทำไมมันมา biome แกรไนท์ได้ครับแกรนิตได้ครับเนี่ยเราจะเข้ามา biome นี้ฮะนี่
นั่นสิครับ โอ้โหพืช
ไอ้ตัวนี้ปัญหาตัวนี้เป็นปัญหาเลยครับตีแรงพอสมควรเลยนะ ดูเราตีมันดิตีทีละ10เฮ้ยแบงค์อย่าลืมตีนะสายใครที่เป็นสายดาบนะครับอย่าลืมตีผึ้งเพื่อเอาเหล็กในนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำดาบนะครับผม Jungle Glass อะไรอย่างเงี้ยแหละจำไม่ได้ละชื่อดาบมัน
โอ้โคตรนัวครับโคตรนัวตอนนี้
ไป
โคตรนัว
ระวังตายด้วยนะครับดูเลือดตัวเองด้วยนะฮะ
โคตรนัวเกินโอเคครับเราลุยกันต่อเลยนะ
ลุยครับลุย
ผมมีระเบิดอยู่ในตัวนะ
ได้มาหนึ่งอันติงเกอร์
โกเลโก
ยัง
ระเบิด
ต้องใช้กี่อันนะต้องใช้กี่อันนะแบงค์นี่แบงค์
เอา
อย่างละ12
ตัวนี้สปอร์มาดูสปอร์บินขึ้นมาข้างบน
ฟอร์
พวกผมมีปีกกันหมดเลยนะครับเพราะว่าผมสร้างโลกใหม่แล้วก็ไปหามันให้มันครบ3คนเลยนะครับเนี่ยตัวนี้คือสปอร์ครับสีที่มันเรืองแสงเนี่ยไออันดิวจะเพิ่งมานะอ้าวอันดิวเก็บไปละนี่สปอร์คือไอตัวนี้วิ่งมานี่ไอ้กลมๆเนี่ยไอ้ลูกกลมเขียวๆเนี่ย มันคือสปอร์
ตรงสีเขียว
ใช่นั่นแหละไอตัวนั้นแหละมันคือสปอร์นะครับมันเอาไว้ทำอาวุธอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมโอเคเรามาหาของที่อยากได้เฉยๆครับเป็นลูกซองครับเอ้ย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 ผึ้งตัวเล็กตัวน้อย ใช้ดาบตีมันใช้ดาบตีมันไอตัวนี้ลงล่างเลยดีกว่าครับลงดิ่งเลยดีกว่าผมมีไดนาไมต์ครับมา99อันครับผมซื้อมาเองอะพอดีรวยครับมีฟาร์มแล้วนะ เปิดอีก
ช่วยกันโยนช่วยกันโยนช่วยกันโยน
โอเคพอแล้วรู้สึกว่าจะทะลุใต้ล่างแล้วดูซิว่าเราได้อะไรบ้างมันจะมีสลามตัวหนึ่งนะมันจะมีสลามตัวหนึ่งที่มัน
มีลิฟต์
drop stinger ด้วยนะ เอ้ยด้านขวาด้านขวาเอ้ยด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายมีกล่องมีกล่อง
ยอดยอด
โอ้
โอ้ตัวอะไรวะน่ะ
ปิรันย่าเมื่อกี้โดนปิรันย่างาบครับ ชุบชุบชุบ
โอ้ด้านล่างมีกล่องนี่นา
บืบบืบ ใช่ครับเป็นกล่อง
โอ้รู้สึกว่าไบโอมนี้จะมีสมบัติเยอะใช่ไหมครับ
ก็ดีเลยแหละครับมันเป็นไบโอมที่หลักๆเลยที่เราควรจะมาสำรวจนะครับผม เย่ฮะแล้วก็อันตรายเป็นอันดับต้นๆเลยนะไบโอมนี้บอกเลยสำหรับถ้ำของเขานะครับ
โอ้ครับ โอ้โหมีเพื่อนรักเราแบบยื่นคอมาต้อนรับเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมตีอันนี้ดีกว่าตีสลามไอ้ที่มัน drop Stinger ให้โอเวอร์เวฟหน่อยดีกว่านะเพราะว่า เขามองไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมกินยาเนาะผมก็เลยมองเห็นนะโอเวอร์เวฟเขามองไม่เห็นนะอุ้ยเจ็บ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  โอ้
โอ้
สลาม Stinger สามารถยิงเหล็กในได้ด้วยนะครับระวังนะ แถมแรงด้วยนะครับเนี่ย อู้ตียากตียากเพราะมันอยู่ในน้ำนะครับมันเด้งในน้ำโอเคครับได้ Stinger ไหมได้มาอยู่ครับได้มาอยู่โอ้ของเตะของงบโคตรเละเลยครับ
เก็บ
มีคนตาย
เรียบร้อยไม่เป็นไรครับเรา spawn point ไว้ข้างบนฮะ ไม่ต้องโอ้ตายหมดเลยคราวนี้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้
ผมตีมันให้ละ โอเคไอตัวนี้นะครับไอตัวนี้นะครับ
ไบโอมนี้มันช่างโหดร้าย
sharpening station นะครับหรือว่าสถานีทำให้แบบไอ ดาบแหลมนะฮะสถานีเลื่อยดาบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เก็บไว้ด้วยนะครับ มันใช้
อ๋อมันช่วยอะไรครับ
มันสำหรับสายไอระยะประชิดนะครับเอาไว้แบบทำให้การใช้ดาบมันแรงขึ้นนะฮะ แบบยังไงอะดาบมันจะมี damage เพิ่มขึ้นเนาะ ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับแต่ผมกดฮิว
เย้ย
ยาฮิวผมอ่อนมากเลยครับ โอเคผมต้องไปอัปเกรดยาฮิวแล้วเดี๋ยว ทำฟาร์มอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะค่อยอัปเกรดนะครับที่หลัง แต่ตอนนี้ผมไม่น่าจะลุยคนเดียวได้นะครับเพราะว่า โหด โหดมาก biome นี้ ผมเห็นกล่องตรงนี้แต่ผมไม่กล้าเข้าไปเอานะครับเพราะมี man-eater อยู่ตรงนี้นะครับผมคิดว่าจะยิงเขานะครับ ยิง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  ยิงโว้ยยิงยิงยิงนี่แหละมาโผล่มาโผล่หน้ามา แล้ว man-eater มันมาโผล่โผล่โผล่ตรงนี้วะเนี่ยมันพุ่งได้ยาวปะ ไดนาไมต์นี่ไงครับโดนกับดักของกล่องไปครับอุ้ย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 เจ็บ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  เมื่อกี้โดนเหล็กในไปครับหนึ่งดอก
Headshot
ดีผมไม่ตายเนี่ยระเบิดออกมาครับพังป่านี้ทิ้งนะครับ แต่อย่าไปพังผึ้งนะครับรังผึ้งนี่แย่มากเลยนะบอกเลยถ้าบอสมา โหดกว่าบอสลูกตาอีกนะบอกเลย
อุ้ย อุ้ยเฉียดเฉียดเราพึ่งโอ้โห
อย่าไประเบิดมันเชียวละครับ อันตรายโคตรๆเลย
สปริงมา
ระวังระวังระวังดูเลือดตัวเองด้วยดูเลือดตัวเองด้วย แหมไม่ดูเลือดตัวเองนะครับก็จะตายแบบนั้นนะฮะดูครับ ออกมาออกมาออกมาออกไปออกไปอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังไว้ โอเคเรียบร้อยสุดท้ายก็ตายเพราะ antidote นะครับโดนพิษตาย <laughs> โอ้อนาถแท้เรา
อืม
เฮ้ยมีอะไรเมื่อกี้ยาอะไรอะยาอะไรงะ Water Walking เก็บไว้ก็ได้กินหน่อย กินยามองเห็นแรกหน่อยนะครับผมจะดูว่ามีสมบัติอะไรบ้างเนี่ย แถวนี้ไม่มีนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะ นี่ครับรังผึ้งฮะ อย่าลืมตีสลามนี่ด้วยนะไอ้แบงค์สลามตัวนี้จำเป็นตัวนี้สลามตัวนี้มัน
ไหน
drop น้ำเนี่ย drop เหล็กใน
เออ
โอเคผมไปฝั่งนี้ดีกว่านะครับเพราะว่านะน่าจะมีของอยู่นะ
ยุย
อย่าไปเข้าไปในรังผึ้งนะอันตรายอันตรายไม่แนะนำครับตอนนี้ยังไม่แนะนำนะฮะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงฟาร์มของพวกเรานะเพราะว่ายังเป็น ยังไงอะ เขาเรียกว่าแบบพวกผู้เริ่มต้นอยู่เลยนะฮะก็เลยต้องฟาร์มของกันยาวๆนะครับเฮ้ยอะไรอะปิรันย่าปิรันย่า โอ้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  ลงล่างครับลงล่างครับ ผมเห็นศัตรูอยู่ด้านหน้านะครับเป็นสลามไอ้ stinger ครับสลามเหล็กในฮะ เราจะเบี่ยงหนีครับ เราจะไม่คุยครับ ได้เหล็กในกี่อันแล้วนะครบยังอ่ะ
สี่อัน
4 อันเองเหรออ๋อของพี่มี3อันก็เป็น6 7แล้ว
อยู่
โอเคตัวนี้กว้างขึ้นมาหน่อยตัวนี้จะเป็นกับดักนะครับมันไม่เชิงว่าเป็นกับดักครับแต่มันทำอย่างนี้ได้นะ ระเบิดไปเลยอุ้ยระวังระวังระวังพึ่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 ง พึ่งครับพึ่ง ใจเย็นๆนะครับยิงปืนมาครับปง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  ปงปงระวังระวังมันยิงเหล็กในกลับมาได้นะไอ้ตัวนี้มันสวนเหล็กในกลับมาได้ แล้วเหล็กในมองยากมากครับ ตัวระเบิดไปหน่อยสลามตูมตาย ตูมเรียบร้อยครับ ได้เหล็กในฟรีมา2อันเลยฮะ
อู้จังโก้คีครบละ
โอ้ด้านล่างเรา เจอไบโอมอะไรสักอย่างไหมครับ
เดี๋ยวผมไปดูครับเดี๋ยวผมไปดูแต่ตอนนี้ผมเจอไอ้ต้นไม้ครับต้นไม้นี้มันจะมีของที่ผมอยากได้อยู่นะครับนั่นคือปืนลูกซองครับ
ด้านล่างเนี่ย
Angel with a Shotgun ครับเราจะกลายเป็น Angel with a Shotgun ครับผม แล้วอยู่ไหนก่อนโอ้ผมเจอแล้วข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปเอาแป๊บนะครับ จะได้หรือเปล่าครับต้องมาเสี่ยงดวงครับ มีโอกาสได้น้อยมากเลยนะ แต่จริงๆเราตกปลาก็ได้มั้งเนาะ แต่ไม่เอานะครับเรา
โอ้ตาย
ไม่เจอครับเราไม่ได้เป็น Angel with a Shotgun ตอนนี้ครับน่าจะอีกนานครับ
เพลงมา
<laughs>
ถ้าได้ต้องเพลงมาแล้ว
ก็ได้นะน่าจะแจ๋วเลยนะครับ โอเค ด้านล่างนะครับยังไม่มีวี่แววที่เราจะเจออะไรนอกจากหัวใจตรงนี้แต่หัวใจเรามีเยอะแล้วครับ คือถ้าจะเอาไปใช้เราก็ตันหมดแล้วเนาะจะเอาไปใช้ทำที่บัฟก็ได้เนาะแต่ว่าเราได้มันมาเยอะแล้วก็ไม่น่าจะจำเป็นตอนนี้ แต่ถ้าเจอพังๆก็ขุดไปก็ได้นะ โอ้เร็ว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  ความเร็วนี่มัน นี่หัวใจหัวใจครับมีหัวใจด้านล่างครับ อุ้ยปลาปิรันย่า แบงค์โดนปลาปิรันย่างาบตายครับ นี่นะครับปลาปิรันย่าครับ ไม่ใช่ แอมะซอนก็โดนปิรันย่าฆ่าตายได้นะครับบอกเลย ลงไปนี่ครับตรงนี้มีบ้านต้นไม้ครับ ซึ่งบอกแล้วนะครับว่าต้นไม้มันสามารถ ที่จะมีปืนลูกซอง ไม่มี จะเครียด นะครับผมหวังว่าจะมาเจอปืนลูกซองนะครับแต่ไม่เจอครับ เพราะฉะนั้นถ้าหาต่อไปครับ สู้ต่อไปเฮ้ยเอ้าอยู่ดีก็ทุบไหทองได้เฉยเลยนะเนี่ยได้มา15ทองฟรีๆเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยรวยครับเก็บเงินหน่อยไหมอะเก็บเงินหน่อยไหมอะ รวยอย่างนี้เก็บเงินหน่อย
พี่แบงค์
มีผึ้งเยอะเลยนะครับผึ้งพวกนี้นะครับต้องยิงมันไว้นะครับถ้าเรายิงมันแล้วมันจะไม่มีโอกาสที่แบบตีกลับได้นะครับ เราก็จะตีกับมันได้รัวๆเนาะ ก็คืออย่าให้มันสวนกลับว่างั้นเถอะนะ โอเคตัวนี้มีกล่องอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย เอ้าเจอเบ็ด rare ครับไฟเบอร์กลาสนะครับผมเบ็ดไฟเบอร์กลาสนี่เป็นเบ็ด rare เลยครับผมใช้ได้เลยฮะ เอาเยี่ยมเลยดิอย่างนี้นะครับ ตกปลากันมันเลยนะครับอย่างนี้แจ๋วครับ ไฟเบอร์กลาสนี่จำไม่ได้ว่ามันจัดอยู่ใน tier ไหนนะครับน่าจะเป็นอันดับ4มั้งนะครับจำไม่ได้แล้วนะครับ ลองมาจากไอ้เบ็ดเป็ดไอ้ เบ็ด duck อะไรที่อย่างนะจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ยผมได้รองเท้าจากผึ้ง
ชื่อมันเนาะ ฮะ
รองเท้าจากผึ้งมันดี
คือรองเท้าอะไร
เอนเชียนโคโบ
โอ้
เลกิ้ง
Ancient Cobalt เป็นของเก่าๆนะครับ คือถามว่ามันดีไหมก็ไม่ค่อย <laughs> แพลทินัมจะดีกว่าเยอะเลยนะ
ยุย
เราต้องการปืนลูกซองนะมีให้เราป่ะฮะอยากเป็น
ไปโยนทิ้ง
Angel with a Shotgun ไม่ได้เลย อะไรครับนี้ได้อะไรมาเต็มเลยเนี่ย Archery Potion ครับทำให้เรายิงธนูได้แรงขึ้นนะทดสอบหน่อยโอ้นี่ครับ ก็ไม่ค่อยเห็นผลต่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเหมาะกับบอสมากกว่าครับ อุ้ยเหล็กในเหล็กในเหล็กใน เหล็กในสวนขึ้นมาเมื่อกี้นะครับเกือบไต แต่เราเลือดก็เยอะอยู่นี่หว่า มา จะกลายเป็น Angel with a Shotgun ไม่ได้แล้วอย่างนี้นะเอ้ามีคนตายแล้วครับโอ้เว็บตายเพราะ Man-Eater ครับเพื่อกินคนนะ ตายกันนาวแล้วครับผมต้องรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้ว jungle มันหายากเหลือเกินครับเนี่ย ไอ้กล่อง หาแร่ไอ้กล่องสมบัตินะครับมันหายากนะครับ หรือว่า กินหน่อยนะครับกินหน่อย หากล่องครับ หาแยกแยะกันหาเลยแยกแยะกันหาเลย ตอนนี้หากล่องครับผมก็จะหากล่องผมนะครับ
อืม
ข้างหน้ายังคงมีรังผึ้งนะครับผมเห็นนะครับตรงนี้ แต่เราจะไม่ยุ่งนะครับบอกแล้วว่าเราจะไม่ยุ่งนะฮะนี่ตัวอะไรอ่ะ beetle อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจนะครับมันคือตัวใหม่มั้งนะแต่มันขึ้นสีแดงก็น่าจะอันตรายนะครับ โอ้โหไปเรนย่าไปเรนย่า เราเข้ามาสู่ไบโอมพิเศษครับเป็นไบโอมสีเขียวๆเฉยๆไม่มีอะไร เฮ้ยมีห้องนะครับมีห้อง ลองเช็คหน่อยครับมี ห้องมีอะไรไหม ห้องกลายเป็นหมาเลยนะ แย่ดิแบบนี้ เฮ้ยไม่เจอกล่องเลยอ่ะ ไม่เจอแบบไอ้ลูกซองเลยนะครับแย่จัง ผมมาที่นี่ผมต้องการที่เจอลูกซองนะครับแต่ว่าที่ข้างบน มีสิทธิ์อยู่นะมีสิทธิ์อยู่นะ หนาม jungle เอ้าแอนดิวตายเพราะหนาม jungle นะครับ ตรงนี้เราเคยมายังเอ่ยเหมือนจะเคยมาแล้วเนี่ย เหมือนจะเคยมาแล้วครับแต่ผมไม่แน่ใจครับต้องไปดูให้มันชัด ยิ่งชัดยิ่งดีครับ ไปยิงมันดอกเดียวตายเรียบร้อย ยิ่งชัดยิ่งดีครับมา นั่นไงฮะ บ้าแล้วเชียวเราเก็บไปแล้วนะครับ มาโถ ตรงนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับนี่มันเป็นไบโอม หินอ่อนนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแล้วกล่องที่เราต้องการมันก็ไม่ค่อยมีซะด้วยสินะครับมองไม่เห็นเลยนะครับอนาคตนี่แหละ มีกล่องทองตรงนี้ครับเป็นกล่องกับดักหรือเปล่า คาดว่า อาจจะนะครับอาจจะ ต้องระเบิดทิ้งไปก่อนนะครับ บึ้มทิ้งนะครับ โอเคไม่ใช่กล่องกับดักนะครับมีทองนะครับเก็บไว้ ใครเจออะไรบ้าง
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยเนาะ
ดูไม่เป็นครับ
โอเคเรียบร้อยครับแล้วสติงเกอร์อะไรเงี้ยได้ครบยัง
ได้มา5 อัน
เอาครบแล้วล่ะโอเคครับ เราเจอกล่องตรงนี้ครับเป็นห้องเนาะเป็นห้องเล็กๆนะแล้วก็ได้บอสมาครับ เราอยากได้ไอ้เนี่ยครับ ผมอยากได้สิ่งที่ผมอยากได้ก็ไม่ได้เลยนะ สิ่งที่เราอยากได้นะครับมันคือปืนลูกซองครับ Angel with a Shotgun นะเพื่อนรู้จักป่ะ ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองคือ ไม่เจอกล่องครับบ้านต้นไม้ก็ไม่มีให้เรานะครับเนี่ย ยากเหมือนกันนะเนี่ย ยากมากเลยนะฮะแล้วก็มี man-eater ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เพิ่งมาเนาะ เอ้ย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 แน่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 โอ้ยเจ็บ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  โอเค ตรงนี้เราเพิ่งมานะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับเป็นห้องทองเปล่าๆโง่ๆตั้งอยู่ เช็คหน่อยครับ เช็คหน่อย ไอ้นี่ครับได้ที่เก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วครับเราก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิต นะครับทางการเกษตรที่ดีขึ้นนะครับผม มีไว้ดีมากเลยนะบอกเลยใครที่ทำฟาร์มแบบพวกสมุนไพรนะครับเอาไว้ ครับยิ่งมียิ่งดีครับ ยามองเห็นแร่ผมเหลือเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย ชักจะน้อยลงทุกที โอ้โหตายกระนาวนะครับไม่ได้แล้วเชียว ผมต้องไปอีกทางหนึ่งครับ รู้สึกว่าเราจะไม่เจอเลยครับลูกซองเนี่ย หรือว่าโลกนี้มันจะไม่มีกัน แปลกๆ แปลกๆอยู่นะ ไปด้านนี้หน่อยนะครับ โอ้ยอ้าวเอาอีกแล้วครับบอสลูกตามันจะมาหาอีกแล้วครับ มันมาบ่อยมากเลยนะช่วงนี้ สงสัยต้องโดนเราจับสักทีละมั้งนะ ให้มันรู้เรื่องกันไปข้างเลยนะครับ ถ้าเราจัดการมันแล้วนะครับบอลลูกตามันจะไม่มารังควานเราอยู่เรียบร้อยมันจะไม่มารังควานเราอีกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวหา EP นะครับจัดมันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่ไง มีไหมบ้านต้นไม้มีป่ะมีป่ะ เหมือนจะไม่ใช่บ้านต้นไม้ไม่มีเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เจ็บนะนี่ โอ้แล้วมืดมากเลยครับตรงนี้ ยิงสวนไปหน่อยยิงสวนไปหน่อย สวนโอ้ยมันยิงสวนมามันแรงมากอย่าให้มันสวนอย่าให้มันสวนอย่าให้มันสวน อย่าให้มันสวน ใครไม่สวนแต่พระนเรศวรเอ้ยสุดยอดเลยกู
เกี่ยวอะไร
<laughs>
<laughs> โยงได้โยงได้ รู้จักไฟพระนเรศวร
อีเวนต์ไฟพระนเรศวรไม่เอาอีกแล้วนะ
เออ
โคตรแย่เลยครับ โอ้แล้วพึ่งตัวเบอเริ่มเลยตรงนี้เอาไงเดียวมันเนี่ย เฮ้ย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  โอ้ยโยโยโยไฟลุกโชนอะไฟลุกโชนอะ ตามคอนเซปต์ของคลิปเราครับเราตามหาอะไรมันจะไม่เจอ
อือหือ
มันใช่เวลาไหมครับเนี่ย
อ๋อมันเป็นร่างทอง
มันใช่ตอนนี้ไหมครับ เพราะคุณ โอ้โหแล้วมันไปหาใครนะ
ไปดูเหมือนกัน ผมยังไม่เจอ
เหมือนจะไปหาแอนดิวไหมแอนดิว
อืม
พี่ผมกำลังวิ่งสุดตีนอยู่
<laughs> มาแล้ว
ผจญภัยในถ้ำต่อ
ไม่ไปหา ใครไม่ไปหาไปหาแอนดิวนะครับ โอ้ยมืด อ้าวตายเหรอ โอ้โห
นี่ตัวอะไรเนี่ยดำ
หือ
ๆเหมือนโกเลม
ก็มันคือโกเลมนั่นแหละ เฮ้ยผมตายนี่ผมตายนี่
อู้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 
ผมโดนแอนติโดตายแน่ครับ
ไปแล้ว
เรียบร้อย ไม่ใช่ antidote ครับแต่โดน Stinger เนี่ยสวนหน้าเต็มเบ้าหน้าเลยครับท่านผู้ชมโอเคแล้วครับเราเกิดขึ้นมาใหม่แล้วครับตอนนี้ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอกับลูกซองนะครับแต่ไม่เป็นไรครับโอเคครับสำหรับ EP นี้ครับเราได้นัวเนียกับป่านะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เห็นนะครับว่าอย่างน้อยก็ลงมาไบโอมหนึ่งนะครับที่เราก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับก็สำหรับ EP นี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับใครอยากดูกับเรานานๆก็อย่าลืมกด Subscribe กับกดกระดิ่งนะครับผมใครที่อยากให้ community เราใหญ่นะครับก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมโอเคครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วนะครับโอเคจะได้ไปเตรียมตัวต่อไอ้คลิปต่อไปนะครับโอเคครับบ๊ายบายฮะ
บายครับ
Yeah.
ว่าลูกตาอยู่ไหนวะ